กราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับต้องการทำบุญปล่อยปลานะครับเสริมดวงเสริมบารมีเสริมหน้าที่การงานนะครับขวามือทางโน้นนะครับ เชิญครับทางนี้นะครับท่านที่มีดอกไม้พวงมาลัยพานบาสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดินมาตามพรมสีเขียวเข้ามาเลยนะครับทางนี้นะครับ เตรียมบัตรคิวไว้ด้วยนะครับสีก็ขาวที่ท่านถือมาจากข้างบนนะครับเตรียมไว้ด้วยนะครับ ทำบุญปล่อยปลานะครับขวามือทางโน้นนะครับทำบุญปล่อยปลานะครับเสริมดวงเสริมบารมีนะครับเสริมหน้าที่การงานนะครับขวามือนะครับทางโน้นมีปลาไหลปลารวมนะครับทางโน้นนะครับ
นี่ก็จะเป็น
เดี๋ยวลงที่กล่องเลยนะครับบัตรคิวนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดนะท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ นะ ก็ใกล้ๆกัน
เชิญครับเตรียมบัตรคิวไว้ด้วยนะครับ สีก็ขาวนะครับบัตรคิวนะครับ
เห็นไหมบรรยากาศท่านผู้ชมวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควร
หย่อนลงที่กล่องเลยนะครับ
พอได้นะวันนี้พอได้ นะครับ วันนี้จะพาผู้ชมเข้าไปดู เลขนะเนี่ยนะบรรยากาศ
ทำบุญปล่อยปลานะครับขวามือทางโน้นนะครับท่านใดต้องการทำบุญปล่อยปลานะครับ
นี่นะ เขาจะมีบัตรคิวนะ
เสริมดวงเสริมบารมีมีปลาไหลปลารวมนะครับ
เขาจะมีบัตรคิวท่านผู้ชมบัตรคิวแบบนี้
ขวามือนะครับทางโน้นนะครับ
นะครับ
ครับบัตรคิวขึ้นใส่กล่องเลยครับผม
ใส่กล่องเลขนำโชคเลขอะไรเนี่ยอ๋อ82อ่ะ โอ้
ทำบุญปล่อยปลานะครับขวามือนะครับทางโน้นนะ
ตรงเลขทะเบียนรถเลย อ่ะ
382ครับผม
ทำไมมันตรงขนาดนี้
ครับผมโชคดี
โชคดีโชคดีท่าน82ทะเบียนรถผมก็82นะ ทะเบียนรถก็82โอ้โหเป็นผู้โชคดีและผู้ชมแล้วใครๆที่ชมคลิปนี้นะโอ้โหเลข82เนี่ย นะเขาเล็งท่ากันอยู่นะฮะก็รอประมาณ8 ชั่วโมง ว่าเขาจะถ่ายเสร็จนะ นี่อยู่ด้านในนะผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูเลขกันแต่ก็ห้ามขูด แต่ก็พยายามจะหาให้นะท่านผู้ชม พูดอย่างนี้เข้าใจตรงกัน
บัตรคิวนะครับหย่อนลงที่กล่องเลยนะครับบัตรคิว สีขาวหย่อนลงที่กล่องแล้วก็เดินเข้าไปข้างในเลยนะครับ
อ้าวไปแล้ว ไปแล้ว บางคนเขาถ่ายรูปนานเขาไม่เตรียมไหมเนาะ การถ่ายรูปนี้ต้องเอาโทรศัพท์มาเตรียมไม่ให้ไปรอขวางทางคนอื่นเขาเกรงใจเขานะมารยาทที่ดี แต่จริงๆแล้วไม่ว่ากันหรอกมันตื่นเต้นนะเนาะ นานๆจะมีโอกาสเข้ามาทีหนึ่งนะบางคนก็ทำ นี่ก็เป็นแม่น้ำนะที่ล้อมรอบนะเนื้อที่20 กว่าไร่ อันนี้คนที่เขาเดินไปเดินมา เดินเข้ามาเนี่ยแหละนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาผู้ชมไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่รีบฮะ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศ ปกติก็มาประจำอยู่แล้วนะ ปกติ มาแทบทุกอาทิตย์อยู่แล้วปกติ
ท่านซื้อกระเป๋านะ
โอ้โห มีอุ้มด้วยฮะ โอ้โห คนอุ้มจะแย่นะคนโดนอุ้มอ่ะจะแย่ นี่นะเป็นที่เขาทำขึ้นมา ตัวนี้ก็จะมีรอยต่อไว้นะ รอยต่อที่เขาไม่ให้เชื่อม นะครับ เนี่ยไม่ให้เชื่อมเนี่ยเป็นรอยต่อไว้ เห็นไหมไม่เจ้า เห็นไหมเนี่ย ฝั่งนู้นก็เหมือนกันมันแยกอ่ะ มันแยกจากกันนี่เขาบูรณะแล้วนะ นี่ก็ยังถือว่าสุดหรือ ตามกันเนี่ย ผมจะบอกให้เลยเลขคิวที่ผม สุ่มเข้ามาเนี่ย ได้382นะ ทะเบียนผม282เอาสิ ป้ามันจะตรงขนาดนี้ นะ นี่ก็ทำห้ามแสงแต่คนก็ปีนข้ามได้เหมือนเดิมอะไรจะเก่งเท่ากับมนุษย์ไม่มีแล้ว โอ้เขาเล่นยึดไว้เลยนะห้ามโยกย้ายถ่ายเท นี่คือบรรยากาศท่านผู้ชม มา นี่ครึ่งทางแล้วเลยครึ่งสะพานแล้ว ได้ครึ่งสะพาน นะขึ้นสะพานที่ผ่านมานะท่านผู้ชม น้ำเยอะนะเมื่อคืนฝนก็ตกนะเมื่อคืนฝนตกทั่ว ภาคอีสานเลย เดินทางมาก็ตก ทีนี้ก็ฝนก็ตก นะครับ อายุอานามต้นไม้เนี่ยนับเป็นร้อย ต้นนี้เป็นต้นเก่าต้นมะเดื่อเก่าเขายอมเอาเหล็กมาค้ำไว้ฮะ ปกติเขาหักนะ เขาหักลงมานะครับ
มันมีเม็ดมันมีลูกมี
นะครับนี่คือต้นไม้อันศักดิ์สิทธิ์
นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ภูเท กาติยติ กายวาจาจิตา
อันนี้ใกล้จะถึงด้านในแล้วนะที่เขา
นาคาธิบดี
ขอโชคขอลาภ
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี
ถ้าก่อนที่ยังไม่มีคนมาเท่าไหร่นะผู้ชมนะ
สาธุ
มันเข้าง่ายทุกวันนี้ก็เข้าง่ายนะ
ได้
เข้าง่ายออกง่ายเหมือนเดิมแต่ว่า
พระภูมิเจ้าที่
มันก็มีระบบ
ลูกหลาน
ไหลขึ้นมา
ได้น้อมนำ
ใช้คน
เครื่องสักการะ
บุคลากรเปลืองขึ้นมา
มีดอกไม้ธูปเทียน
มีค่าใช้จ่ายนี่แหละ
บายศรี น้ำดื่มไข่ มาปูบุรี พวงมาลัย ปัจจัย ขอน้อมถวาย ขอท่านจงรับ รับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทางหน้าที่การงาน การเงิน ธุรกิจ
เขาอาจจะใบสีแล้วก็
อาชีพ โชคลาภวาสนา
อันนี้มาถวายด้านใน
ขอให้เงินไหลนอง
อาจารย์บวงสรวงก็ให้อยู่ด้านนอก
ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วยเถิ สาธุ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 เอาครับถวายนะครับหมากปูบุหรี่พวงมาลัยบายสีเด้อ ครับถวาย ครับจะครับจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่เนี่ยครับปัจจัยใส่ใบสีนะ จะได้หมากปูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยมาแลกใส่เลยครับเด้อ ครับจุดนี้เป็นจุดขอพรจากปู่ท่านขอโชคขอลาภขอสมวาสนาขอหน้าที่การงานขอโชคขอผลนะเด้อ
เดี๋ยวเข้าจุดที่สองนะครับจุดที่สองเข้าต้นมะเดื่อยักษ์ครับ ใหม่มาใหม่ยืนจุด mark สีเขียวนะครับยืนจุด mark สีเขียว
ครับจับเลยครับจับเลยสาธุสาธุพระปู่ดีโตยอดที่ปทุมมาลูกหลานขอนำบายสี มาปูบุรีเป็นสิริมงคลที่ลูกหลานกราบไหว้ที่บ้านขอได้มีชิดมีชัยแก่ลูกหลานสาธุสาธุปู่สังฆังอรยาจามิ สาธุสาธุเด้อครับเอาบายสีกับปัจจัยมาใส่ตู้นี่เลยครับเด้อ
นะ พอเนาะท่านผู้ชมตังอาหารวันทาง ท่านผู้ชมที่อยู่นะจะสวดหรือขอพรนะ
ใหญ่บ่ได้ยินเด้หั่น พวกหู
ได้ละประเทศเราเข้ามา ครับขยับเข้ามายืนตามจุดข้างหน้าเด้อ ครับยืนได้จุดได้ที่ขยับมาครับขยับมาข้างหน้าเลยข้างหน้าขยับมาข้างหน้าครับขยับมา ขยับมาข้างหน้าเด้อ ครับจะแนะนำขั้นตอนต่อไปหันหน้าบายศรีเข้าสู่ตัวเราก่อนเด้อ หันหน้าบายศรีเข้าสู่ตัวเรา ครับหันเสร็จแล้วนะครับจะแนะนำขั้นตอนต่อไปเด้อ ครับก่อนเราจะอธิษฐานขอให้ท่านปัจจัยใส่บายศรีเด้อปัจจัยใส่บายศรี เดี๋ยวถ้าท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่เลยครับเด้อ เราจะได้อธิษฐานขอนะครับเราจะได้ขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อเราจะได้อธิษฐานขอ ก่อนเราจะอธิษฐานขอให้ท่านปัจจัยใส่บายศรี ถ้าท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่เลยครับเด้อ ถ้าท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอก็ได้นะครับเด้อ มือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อ มือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอ ครับบนสะพานครับเดินลงมาครับเดินลงมายังทันอยู่นะครับเด้อ ครับเสร็จแล้วท่านตั้งจิตอธิษฐานเด้อบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ อธิษฐานครับอธิษฐาน เสร็จแล้วกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตาติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ สาธุ พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ ลูกหลาน ได้น้อมนำเครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียน บายสี มาคูบุรี พวงมาลัย ปัจจัย ขอน้อมถวาย ขอให้ท่านจงรับ รับแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรือง ตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุผลบุญนี้
ุ เอามาถวายนะครับหมากพวงบุหรี่พวงมาลัยบายสีเด้อ
ขอให้กดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ขออธิษฐานไปด้วยกันเลยนะครับอยากได้อะไรนะบอกพ่อปู่ผมจะเป็นสื่อให้
มาถวาย ถ้าท่านจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าครับปัจจัยใส่บายสี ถ้าท่านมีหมากพวงบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเด้อ
กดไลค์
ถ้าท่านไม่มีหมากพวงบุหรี่พวงมาลัยบายสีมามือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอถ้าท่านจะร่วมทำบุญปัจจัยใส่ตู้ก็ได้นะครับเด้อ
ท่านผู้ชมคอยชมแล้วกันนะ ชมอะไรฮะชมเลข
นั่นนะว่าแล้วทำไมน้ำไมเย็นจัง
ไอ้แค่เดินจะดูอะไรเดินตามสะพานไปเลย
จอดเลยครับจอดเลยจอดเลย
ไหนว่าไอ้แบบนั้น
เก็บไหนแล้ว
สาธุสาธุพระปู่ศรีโสยาที่ปทุมมาลูกหลานขอนำไปสีมาปูมณีเป็นสิริมงคลสู่ลูกหลานกราบไหว้ที่บ้านอย่าได้มีทุกข์มีภัยแก่ลูกหลานสาธุสาธุสีสังมังคลายาจามิสาธุสาธุเด้อ ครับเอาไปไอ้ยายสีกับไปที่เด้อ สาธุสาธุเอาไปสีกับเด้อ ถ้าท่านได้ตอบก็ติดก็บายสีเด้อ
เดี๋ยวเราไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์นะ
ได้ เด้อ
ให้เก๋ส่งให้ก็ได้
น้ำเริ่มมาแล้วนะใต้ข้างล่าง อ้าวเจอแล้วฮะ รูปพญานาคเห็นไหมท่านผู้ชม
ต้นมะเดื่อยักษ์